ภาษาไทยเป็นภาษาประจำชาติ การสอนภาษาไทยให้สัมฤทธิผล จึงควรฝึกฝนทักษะต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการอ่าน การพูด และการเขียน เพื่อให้ตอบสนองหลักสูตร แกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 ที่ได้กำหนดคุณภาพของผู้เรียน เมื่อจบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐานแล้ว ผู้เรียนควรจะได้ใช้ความสามารถในการสื่อสารได้ดี ความสามารถด้านการอ่าน เขียน ฟัง ดู และพูดอย่างมีประสิทธิภาพ และมีนิสัยรักการอ่าน และสอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของโรงเรียนอุดมดรุณี ผู้เรียนเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยที่ว่า ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เริ่มต้นได้จากการอ่าน และสอดคล้องกับรูปแบบการบริหารงานของท่านผู้อำนวยการสาโรจน์ เกษสาคร ผู้อำนวยการโรงเรียนอุดมดรุณี UD 4 Together for 4D Model ในส่วนของ Best Student ที่ว่า ฉลาดอ่าน ฉลาดเขียน และฉลาดคิด กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย จึงได้จัดทำโครงการส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ โดยมีจุดประสงค์เพื่อพัฒนาการอ่าน การพูด และการเขียนของนักเรียน และปลูกฝังให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านค่ะ มีขั้นตอนการทำงานที่สำคัญคือ คุณครูทุกคนจัดกิจกรรมการเรียนรู้แบบ Active Learning จากนั้นมอบหมายงานที่เกิดจากการอ่านและการเรียนรู้ จัดให้มีการนำเสนองาน เกิดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันทั้งระดับห้องเรียนและระดับชั้นเรียน เชิญชมผลงานของลูกๆอุดมดรุณีแต่ละระดับชั้นค่ะ
ชั้นม.1 นะคะ ก็คือเล่าเรื่องนิทานสารงานพุทธศาสตร์ค่ะ
เป็นการเขียนนิทานเล่าเรื่องงานสวนพฤกษศาสตร์
กิจกรรมการส่งเสริมการอ่านนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ผลงานชิ้นที่ 1 หนังสือเล่มโปรดค่ะ
ผลงานชิ้นที่ 2 ศัพท์สร้างสรรค์นิทานงานสวนพฤกษศาสตร์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิ้นงานของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มี 3 ชิ้น ได้แก่ 1. หนังสือภาพสามมิติ บทพากย์เอราวัณ 2. วิเคราะห์ตัวละคร วรรณคดี เรื่อง พระอภัยมณี ตอน พระอภัยมณีหนีนางผีเสื้อ 3. บทละครพูดบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์
ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ชื่อผลงานหนังสือมะเฟือง
ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในรายวิชาภาษาไทยระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 นักเรียนได้จัดทำนิทานบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน
ซึ่งนักเรียนได้ฝึกทักษะการสืบค้น และสร้างสรรค์ผลงานบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์ ตามแนวทางการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning และตามทฤษฎีพหุปัญญาด้านภาษาค่ะ
ตลอดจนมีการนำเสนอผลงาน โดยการจัดนิทรรศการทั้งภายในโรงเรียนและระดับชาติ
ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จัดทำแฟ้มสะสมผลงาน เพื่อยื่นเข้ามหาวิทยาลัยรอบที่ 1 portfolio ค่ะ
ผลงานการอ่านสังเคราะห์ความรู้ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากการจัดกิจกรรมการอ่านอย่างต่อเนื่องเข้มข้นและจริงจัง ทุกระดับชั้นและทุกปีการศึกษา เน้นกระบวนการอ่าน คิด ลงมือทำและนำเสนอ ส่งผลให้นักเรียนได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น และก่อให้เกิดวัฒนธรรมการอ่านที่แพร่ขยายไปในวงกว้าง ดังคำกล่าวที่ว่า ที่อุดมดรุณี การอ่านคือวิถีชีวิต ขอบคุณค่ะ